ขนลุกขนพองต้องบอกเลยว่าเขาเริ่มหวั่นไหวกับคุณแล้วนะ เฮ้ย คุณทำให้เขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขาเริ่มสนใจในตัวคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณน่าสนใจเฮ้ย ขนลุกอะดูเหมือนกับว่าเขาเริ่มหวั่นไหวในตัวคุณแล้วขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารจะบอกอะไรกับคุณโอ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณทำให้เขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะ คุณทำให้เขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะเขาเริ่มหวั่นไหวกับคุณแล้วนะถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีนะเขาอาจจะมีความกลัวๆความรักบ้างนะอาจจะเพราะประสบการณ์เก่าๆในอดีตทำให้เขารู้สึกกังวลใจไม่สบายใจหรือกลัวๆกล้าๆกลัวๆอะไรก็แล้วแต่นะหรืออาจจะมี ข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกลังเลใจนะหรือสับสนอะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆต้องบอกเลยเขาหวั่นไหวกับคุณไปแล้วค่ะเออเขาเริ่ม มีใจให้กับคุณหวั่นไหวกับคุณไปแล้วนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบอุ้ย หนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาหวั่นไหวนะเขาหวั่นไหวนะ เออเขาหวั่นไหวกับคุณนะแต่มันมีความกลัวมันมีความกล้าๆกลัวๆสงสัยประสบการณ์เก่าๆของเขามันอาจจะทำให้เขากังวลใจนะดูจากพลังงานตรงนี้โอ้ย ต้องบอกเลยเขาหวั่นไหวกับคุณแล้วนะแต่ไอ้ที่มันกลัวเนี่ยเขากลัวว่าถ้าเกิดว่าเขาตกหลุมรักคุณมากไปกว่านี้ กลัวผิดหวังอีกคนนี้น่าจะเคยผิดหวังมาเยอะหรืออาจจะเคยชอกช้ำกระหล่ำปีมามากนะหรืออาจจะเคยไม่ไม่สมหวังในเรื่องของความรักมาหรือพอทุกครั้งที่เขาเริ่มหวั่นไหวหรือมีใจให้กับใครบางคนแบบหรือเทใจให้กับใครไปแล้วอ่ะ เขาพบว่าบางครั้งพอเขาเทใจให้เต็มใจอ่ะกลายเป็นว่าเขาผิดหวัง เออมันก็เลยทำให้เขากลัวแต่ตอนนี้วินาทีนี้ณตอนนี้ต้องบอกเลยเขาหวั่นไหวกับคุณมากๆแล้วมีใจให้กับคุณมากๆด้วยแล้วตกหลุมรักคุณเข้าให้แล้วด้วยนะแต่กลัว กลัวความกลัวเยอะมากเพราะว่าอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องของความรักมาก่อนก็เลยอาจจะยังเก๊ๆกังๆเก๊กๆเพราะว่ากลัวกลัวกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะกลัวว่าถ้า ให้ใจคุณไปเต็มที่แล้วเกิดผิดหวังขึ้นมาทำยังไงเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาเริ่มชอบคุณมากขึ้นแล้วอะแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ เขาเริ่มขาดคุณไม่ได้แล้วด้วยเออ กลัวไปหมดหรือคนนี้นะต้องบอกว่าอาจจะเคยถูกหลอกมาเยอะนะผิดหวังมาเยอะถูกเจอคนไม่จริงใจเจอคนไม่จริงจังมาก็มากทำให้เขากังวลใจไม่แน่ใจนะมันก็เลยกลัวมันก็เลยสับสนไปหมดแต่ตอนนี้หวั่นไหวกับคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแล้วกันนะโอ้นะ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเขาหลงรักคุณเขาให้แล้วมีใจให้กับคุณแล้วแล้วก็หวั่นไหวกับคุณมากๆแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ความรู้สึกมันล้นใจมากมันมากมายด้วยมากจนเขากลัว กลัวว่าจะเสียคุณไป กลัวว่าแบบ กลัวว่ากลัวจะผิดหวังอะซ้ำรอยเดิมจากอดีตที่เขาเคยเป็น เพราะฉะนั้นอย่าทำให้เขาผิดหวังนะ อย่าทิ้งเขานะเนาะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาหวั่นไหวให้กับคุณมากมาย มากมายเหลือเกินโอ้ ใครข้างในอยู่นานแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ